อร่อยเลิศ อร่อยเลิศกับคุณหรีดวันนี้อยากจะชวนมาที่นี่ค่ะร้านชื่อว่าโคโค่พอมโคร่มรื่นมากร้านเขาอยู่นนทบุรีอำเภอเมืองนนทบุรีซอยต้นคูณที่หนึ่งใกล้กับหมู่บ้านเซ็นทรัลราชพฤกษ์สองเรามาคุยกับเจ้าของร้านค่ะคุณชัชยาแก้วกล้าคุณชัดขาสวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
เล่าความเด่นเลิศพิเศษของโคโค่พอมโคหน่อยจ้ะ
ค่ะ ที่มาของร้านนะคะ พื้นที่เนี้ยเป็นสวนส้มโอ เป็นสวนมะพร้าว เราอยากจะสร้างร้านอาหารที่อยู่ในสวน เราก็เลยสร้างร้านอาหารและตั้งชื่อร้านชื่อโคโค่พอมโค
ค่ะ ไปเมนูแรกสิจ๊ะ
ยำเห็ดโคนป่าค่ะ เห็ดโคนเราไปซื้อจากตีนเขา แล้วก็มาถนอมอาหารทำให้มีทั้งปี
โอ้
แล้วเราก็เก็บไว้ทำเมนูต่างๆให้ลูกค้า น้ำยำของเราแซ่บมากเลยค่ะ แล้วบวกกับการต้มเห็ดโคนของเรานะคะ พอรวมกันปุ๊บรสชาติมันจะกลมกล่อมพอดีค่ะ
ไปเมนูที่สอง
ผัดฉ่าปลาเนื้ออ่อนค่ะ ปลาเนื้ออ่อนจะไซส์ใหญ่หน่อยนะคะ แล้วก็นำมาผัดฉ่ากับกระชายพริกนะคะแล้วทำให้มันเพิ่มความเผ็ดร้อนรวมกับปลาเนื้ออ่อน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ทำให้รสชาติกลมกล่อมมากค่ะ
เมนูนี้อยากให้มาทานเหลือเกินเพราะว่าตัวปลาเนื้ออ่อนของเราใช้ไซส์กำลังดีนะคะทอดและเอามาผัดจะครบเครื่องมาก
ต่อไปนะคะ แกงคั่วสับปะรดหอยแมงภู่ใบชะพู ซึ่งพริกแกงเนี่ยจะเป็นพริกแกงที่เราทำเองนะคะใส่หอยแมงภู่บวกกับเราเพิ่มสับปะรดเข้าไป
ค่ะ
ใส่ใบชะพู มันจะเพิ่มความหอมและเพิ่มรสชาติความกลมกล่อมของเมนูนี้เพิ่มขึ้นเลยค่ะ
ไปเมนูที่สี่จ้ะ
ปลากระพงทอดน้ำปลานะคะ ปลากระพงที่เราคัดไซส์มา
ค่ะ
เราเลือกไซส์หนึ่งกิโลค่ะ ซึ่งให้มัน
อืม ใหญ่
อร่อยใหญ่เต็มคำสำหรับลูกค้าเลยค่ะ
อืม
ทอดแบบน้ำมันร้อนๆนะคะ มันจะทำให้รสชาติของปลากระพงเนี่ยกรอบนอกและนุ่มในค่ะ จุดเด่นของเราคือน้ำราดค่ะ ซึ่งน้ำราดน้ำปลาเนี่ยเราจะเป็นน้ำราดสูตรโบราณนะคะ ทำการเคี่ยวก่อนค่ะ รับรองอร่อยค่ะ
ยังไม่จบถาดใหญ่ล่ำบึกแบบนี้เมนูนี้อะไรจะนัด
อันนี้คือเหลารวมโคโค่จานยักษ์ค่ะ เราเพิ่มความแซ่บของลูกค้าที่อยากชิมอาหารรสแซ่บๆค่ะ
ค่ะ ค่ะ
อ่าก็จะมีเป็นน้ำยำปลาร้านะคะ
ค่ะ
ที่น้ำปลาร้าเราต้มเองนะคะ ไม่มีกลิ่น รวมกับยอดมะพร้าวอ่อนปลาหมึกปูม้า ไข่แดงเค็มแซลมอน แล้วก็บวกกับเครื่องเคียงคือคอหมูย่างกับหมูยอค่ะ
ค่ะ
ร้านเรานะคะ เปิด สิบโมงครึ่งถึง สองทุ่มครึ่งค่ะ รับจัดเลี้ยงได้ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ คนค่ะ
มาเลยนะครับบรรยากาศเที่ยงก็เป็นอีกแบบหนึ่งบรรยากาศเย็นๆก็เป็นอีกแบบหนึ่งรีการันตีให้โคโค่พอมโก้นนทบุรีเป็นอร่อยเลิศ
เลิศค่ะ
เชิญมาได้ที่ร้านโคโค่พอมโคตั้งอยู่ที่ซอยต้นคูณหนึ่งใกล้กับหมู่บ้านเซ็นโทรราชพฤกษ์สองอำเภอเมืองนนทบุรีจังหวัดนนทบุรี โปรแรงอร่อยเลิศกับ AIS
วันนี้พิเศษมาก ๆ เลยนะคะ อร่อยเลิศกับผลิตและ AIS ยินดีจะมามอบสิทธิพิเศษให้กับคุณลูกค้านะคะ ร้านเขาชื่อว่าโคโค่พอมโก เพียงคุณแค่ใช้ AIS Point หนึ่งคะแนนก็จะสามารถแลกรับ
แลกรับส่วนลดค่าอาหาร สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อรับประทานอาหารที่ร้านหรือสั่งกลับบ้าน ตั้งแต่วันนี้ถึง สามสิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ต้องขอบคุณ เอ เอส มากๆนะคะ ที่ทำให้ร้านของเราเป็นที่รู้จักค่ะ
แล้วเรากลับมาพบกันใหม่ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา แปดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีขอขอบคุณแฟนๆรายการที่รับชมลาไปก่อนและสวัสดีค่ะ อร่อยเลิศกับผลิตลี่เมจืออีติ้งย่าผิงฉังต้องกินค่ะ